สวัสดีครับ ผมอั่งเปามาอ่านพระธรรม กันดารวิถีบทที่ 21 ครับ คนคานาอันต่อสู้อิสราเอล เมื่อกษัตริย์เมืองเอลาดชาวคานาอันผู้อยู่ในเนเกบได้ยินว่าอิสราเอลกำลังยกมาตามทางอาทาดิม ท่านต่อสู้กับคนอิสราเอลและจับไปเป็นเชลยได้บ้าง และคนอิสราเอลบนไว้กับพระเจ้าว่า ถ้าพระองค์จะทรงมอบชนชาตินี้ไว้ในมือของข้าพระองค์แน่แล้ว ข้าพระองค์จะทำลายบ้านเมืองเขาเสียให้สิ้น และพระเจ้าทรงสดับเสียงของคนอิสราเอล และมอบชาวคานาอันไว้ เขาก็ทำลายชาวคานาอันและบ้านเมืองของเขาเสียนั้น จึงเรียกชื่อตำบลนั้นว่า โฮนมา งูพิษ เขาทั้งหลายออกเดินทางจากภูเขาโฮร์ตามทางที่ไปทะเลแดงเพื่อจะอ้อมแผ่นดินเอโดม และประชาชนก็บ่นว่าพระเจ้าและโมเสส ทำไมพาเราออกจากอียิปต์มาตายในถิ่นทุรกันดาร เพราะไม่มีอาหารและไม่มีน้ำ เราเบื่ออาหารอันไร้ค่านี้ และพระเจ้าก็ทรงให้งูแมวเซามาในหมู่ประชาชน งูก็กัดประชาชนและคนอิสราเอลตายมาก และประชาชนมาหาโมเสสกล่าวว่าเราทั้งหลายได้กระทำบาป เพราะเราทั้งหลายได้บ่นว่าพระเจ้าและบ่นว่าท่าน ขอทูลแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำงูไปจากเราเสีย ดังนั้นโมเสสจึงอธิษฐานเพื่อประชาชน พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงทำงูแมวเซาตัวหนึ่งให้ติดไว้ที่เสา ทุกคนที่ถูกงูกัดเมื่อเขามองดูเขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นโมเสสจึงทำงูทองสำริดตัวหนึ่ง และติดไว้ที่เสา และถ้างูกัดคนใด ถ้าเขามองดูงูทองสำริดนั้น เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ คนอิสราเอลเดินทางอ้อมโมอับ และคนอิสราเอลก็ยกดินแดน เดินไปตั้งค่ายที่อยู่โอโบธ และเขาออกเดินจากโอโบธไปตั้งค่ายที่อิเยอาบาริม ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารตรงข้ามโมอับทางทิศตะวันขึ้น เขายกออกจากที่นั่นมาตั้งค่ายที่หุบเขาเสเรด เขายกออกจากที่นั่นไปตั้งค่ายอยู่ที่ฟากเหนือของลุ่มแม่น้ำอาร์โนน ซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ยื่นมาจากพรมแดนของคนอาโมไรต์ เพราะว่าแม่น้ำอาร์โนนนั้นเป็นพรมแดนของโมอับ ระหว่างโมอับกับคนอาโมไรต์ ดังนั้น ในหนังสือสงครามของพระเจ้าจึงมีว่า วาเฮบในเมืองสุฟาและลุ่มแม่น้ำอาร์โนน และที่เชิงลาดของลุ่มเหล่านั้น ซึ่งยืดไปจนถึงที่ตั้งเมืองอาร์และพาดพิงไปถึงพรมแดนโมอับ จากที่นั่นเขาออกเดินต่อไปถึงเมืองเบเออร์ ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่พระเจ้าทรงตรัสกับโมเสสว่าจงรวบรวมประชาชนเข้าด้วยกัน เราจะให้น้ำแก่เขา แล้วอิสราเอลจึงร้องเพลงนี้ว่า บ่อน้ำเอ๋ย จงมีน้ำพุ่งขึ้นมา ให้เรามาร้องเพลงกัน เป็นบ่อน้ำที่หัวหน้าได้ขุดไว้ เป็นบ่อที่เจ้านายของประชาชนเจาะไว้ด้วยคทาและไม้เท้าของท่านเหล่านั้น และจากถิ่นทุรกันดารนั้น เขาก็มาถึงมัทธานา และจากมัทธานาถึงตำบลนาหาลีเอล และจากนาหาลีเอลถึงตำบลบาโมท และจากบาโมทถึงหุบเขาซึ่งอยู่ในท้องถิ่นโมอับข้างยอดเขาปิสกาซึ่งมองลงมาเห็นเยชิโมน อิสราเอลชนะซีโฮน และอิสราเอลส่งผู้สื่อสารไปหาซีโฮน กษัตริย์ของคนอาโมไรต์ กล่าวว่า ขอให้ข้าพเจ้าบนแผ่นดินของท่าน พวกเราจะไม่เลี้ยวเข้าไปในนาหรือในสวนองุ่น เราจะไม่ดื่มน้ำจากบ่อ เราจะเดินไปตามทางหลวงจนเราได้ผ่านพรมแดนเมืองของท่าน แต่ซีโฮนไม่ยอมให้อิสราเอลยกผ่านพรมแดนของท่าน ท่านรวบรวมพลของท่านยกออกสู้รบกับคนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารและมาถึงยาหาสรบกับคนอิสราเอลที่นั่น และคนอิสราเอลได้ประหารท่านเสียด้วยดาบ ยึดเอาแผ่นดินของท่านจากแม่น้ำอาร์โนนจนถึงแควยับบอก ไกลไปจนถึงแดนคนอัมโมน เพราะว่าพรมแดนของคนอัมโมนเข้มแข็ง และคนอิสราเอลยึดเมืองเหล่านี้ทั้งหมด และคนอิสราเอลเข้าตั้งอยู่ในหัวเมืองของคนอาโมไรต์ในเฮสโบน และตามชนบททั้งหมด เพราะว่าเอชโบนเป็นเมืองหลวงของซีโฮน กษัตริย์ของคนอาโมไรต์ ผู้ที่ต่อสู้กับกษัตริย์ชาวโมอับองค์ก่อน และยึดได้แผ่นดินของทั้งสิ้นไกลไปถึงแม่น้ำอาร์โนน เพราะฉะนั้นนักร้องบทประพันธ์จึงร้องว่า มาที่เอชโบนให้สร้างและสถาปนาเมืองแห่งซีโอนขึ้น เพราะว่ามีไฟออกจากเอชโบน มีเปลวไฟไปจากเมืองแห่งซีโฮน ได้ทำลายเมืองอาร์ของโมอับ เจ้าของแห่งเนินสูงของแม่น้ำอาร์โนน โอ โมอับเอ๋ย จงวิบัติแก่เจ้า โอ ชนชาติแห่งพระเคโมชเอ๋ย เจ้าต้องพินาศ พระเคโมชได้ทำให้บุตรชายของตนเป็นคนหลบภัย และทำให้บุตรสาวของตนเป็นเชลยของซีโฮนกษัตริย์คนอาโมไรต์ เขาทั้งหลายได้ยิงเขาทั้งปวง เอชโบนพินาศจนถึงดีโบน เราได้กวาดล้างถึงโนฟาเสีย คือถึงเมเดบา อิสราเอลชนะโอกแห่งบาชาน ดังนั้นคนอิสราเอลได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินอาโมไรต์ และโมเสสใช้คนไปสอดแนมเมืองยาเซอร์ และเขาทั้งหลายได้ยึดชนบทของเมืองคืนนั้น และขับไล่คนอาโมไรต์ที่อยู่ที่นั่นเสีย แล้วเขาก็เลี้ยวยกเดินไปตามทางเมืองบาชาน และโอกกษัตริย์เมืองบาชานก็ออกมาตั้งตัวท่านกับพลไร่ของท่านเพื่อสู้รบกับคนที่ เอเดรอี แต่พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า อย่ากลัวเขาเลย เพราะเราได้มอบเขาไว้ในมือของเจ้าแล้ว ทั้งพลไพร่ของเขา และแผ่นดินของเขา และจะกระทำแก่เขาทั้งเจ้าอย่างได้กระทำแก่สีโฮนกษัตริย์คนอาโมไรต์ผู้ที่อยู่เฮสโบน ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงฆ่าโอกและบุตรหลานของท่านเสีย ทั้งประชาชนของท่านไม่มีเหลือให้ท่านสักคนเดียว และเขาทั้งหลายก็เข้ายึดแผ่นดินของท่าน ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านครับ